โอ้เห็นปลาช่อนไหมครับ ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ตัวใหญ่นี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวช่อน ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก โอ้ ไม่ทำลายไปแล้ว แค่ดูแค่นั้น โอ้บัวเจ้าปีชา งอกขึ้นมาแล้วครับ หน่อยก็เห็น ดอกแล้วเด้อ เลี้ยงต้นไว้เลี้ยงต้นไว้ลูก ออกดอกให้ผู้คนได้ชื่นชม ดอกเจ้างามมาก ดูปากที่ พบไปใต้นี่ หายไปใต้ สะพานนี่นะ ไม่เห็นแล้ว ทำพิธีทางสงฆ์อยู่ครับ นี่เพี้ยว ต้นไม้อุกออกจากมะละกอ ให้เขาได้งอกได้งาม จะได้ ได้กินลูกกินผล ลูกหลานแถวนี้จะได้พึ่งพิงต่อ อู้ มะพร้าว เลยครับเลยครับ <laughs> หายยังไม่ดีเลยพี่แก้วเป็นหวัด เป็นไข้เป็นไข้อยู่ ไปไหนยังบ่ได้นี่ ดูน้ำเหมืองอยู่ โอ้ลำน้ำเหมืองนะครับ ไหลเอื่อยๆ โอ้ เมตตา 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 เจ้าเมตตา ไหนลูก เจ้าเมตตา อืม เมตตา โอ้เมตตามาเที่ยวเลยลูก มาเที่ยวอืมโอเคโอเค <laughs>